สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชา สีหาคำ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ สถานที่ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางนะครับ ก็คือสนามแฮนด์บอลนะครับ สนามแฮนด์บอลนี้สามารถเล่นได้อีกกีฬาหนึ่งก็คือกีฬาฟุตซอลนะครับ และตอนนี้ก็มีการแข่งขันฟุตซอลของเด็กมัธยมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปดูสนามแฮนด์บอลกันเลยครับ ตามมาครับ อยู่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อยู่ข้างสนามเลยครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสนามแฮนด์บอลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการจัดการแข่งขันฟุตซอลของเด็กมัธยม ครับ เดี๋ยวเราพาไป ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ นี่ก็คือสถานที่ที่ผมแนะนำในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางนะครับ สนามแห่งนี้ สามารถเข้ามาใช้ได้ในตอน ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ จะสามารถเล่นฟุตซอลก็ได้หรือว่าแฮนด์บอลก็ได้ครับ ขอบคุณครับ